อืมอ่ะ
อ่ะ จอดป้ายกันที่เรื่องนี้ดีกว่า วันนี้
สิบสี่มีนาคม เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.รอกันเลยนะรอกันเลย
ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ใช่ค่ะเขาบอกเลยว่าทวงคืนพัทยาเปิดตัวนายกนะคะลานจอดรถเอกชนท่าเรือแหลมบาริไฮไปเจอกันได้นะคะวันนี้ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.จะเปิดตัวว่าที่นายกเมืองพัทยาใครอะ
เขากำลังจะมีการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยา
ค่ะ
ก้าวหน้าเขาก็ส่งคนลงด้วย
อืม
วันนี้เขาจะเปิดตัว
อืม
ผมบอกเลยหนึ่งเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
สอง กึ่งกึ่งเป็นนักธุรกิจ
อ่ากึ่งกึ่งเป็นนักธุรกิจ
สามเป็นลูกหลานตระกูลสิงโตทอง
อืมเอาบอกชื่อเลยดีกว่า
จำชื่อไม่ได้
เอาชัดขนาดนี้ไม่บอกชื่อไปเลยล่ะอืม
ว่าที่ผู้สมัครนายกเมืองพัทยาในนามคณะก้าวหน้าที่จะเปิดตัวบ่ายวันนี้เย็นวันนี้
เย็นค่ะ สิบเจ็ดสามสิบ
หนึ่งน่าจะเป็นผู้หญิงสองน่าจะมีสถานะกึ่งกึ่งนักธุรกิจ
ค่ะ
สามน่าจะเป็นลูกหลานตระกูลสิงโตทองแห่งชลบุรี
อืม ชลบุรีเมืองชลอ่ะเดี๋ยวก็รู้
ไปกันละไปกันละไปไป